สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของการ เซตหน้าจอของตัวเจ้า Forza 350 หน้าจอ TFT นะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะนำไปใช้งานเราจะต้องมีการ เซตค่าต่างๆในบนหน้าจอ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราต่อแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยเราเปิด ตัว smart key มาที่ เป็นตำแหน่งเขียวนะครับ เป็นการตำแหน่ง on นะครับ โดยการกดปุ่มล่างเมื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราจะทำการเปิดสวิตช์ ตัว controller นะครับ หรือตัว controller smart key นั่นเอง หรือกุญแจที่เราพูดกันง่ายๆนะครับมาเปิดมาปุ๊บ ในหน้าจอ display จะขึ้นโชว์ หน้าตาแบบประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นการเซตไว้ที่ โหมด display ที่มันเป็นโหมดหน้าจอ background เป็นสีดำเพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายทำนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ในปุ่มของตัวที่ controller ที่สามารถที่จะควบคุมในส่วนของหน้าจอ display ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะโยกซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างนะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณจอยสติ๊ก นะครับที่เราใช้เล่นเกมกันนะครับ นี้เมื่อเราเลื่อนกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเมื่อเราใช้งานตัวนี้นะครับ อันดับแรกเรามาเช็คก่อนนะครับ ที่จากปุ่มที่เรา controller ที่เมื่อกี้ที่อยู่ที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ก็มาที่หน้าจอเลื่อนเพื่อจะเลื่อนหาว่า ตำแหน่งของการตั้งค่าต่างๆ อันดับแรกเลื่อนลงมาที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็คลิกไปทางด้านขวานะครับ ก็จะเจอหน้าจอที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งในหน้าจอนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันของ Display ในเรื่องของ General ในเรื่องของ Service นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่า ในหัวข้อต่างๆเนี่ยอย่างหมวดของ Service เองนะครับ มันจะมีในเมนูเมื่อเราเลื่อนขวาไปปุ๊บก็จะเจอ Maintenance นะครับ ซึ่งเราก็จะมาตั้งค่าของการนำรถเข้ามาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในระยะ1,000 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเดือนเนี่ยโดยกำหนดทั่วไปคือให้ล่วงหน้าประมาณ 3 เดือน ยกตัวอย่างขณะที่ถ่ายทำตอนนี้เป็นเดือนมกรานะครับ เราก็ตั้งกิโลเสร็จปุ๊บเราก็จะเลื่อนไปที่ April หรือว่าเดือนเมษา ปีคริสตศักราช 2025 นะครับ 2025 เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยเราก็ back กลับมาทางด้านซ้ายนะครับ มาดูในตำแหน่ง OilChange นะครับ เราก็ตั้งค่าที่ 1,000 กิโลเมตรเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตั้งมาที่ 1,000 เดือนนะครับ แล้วก็ปีคริสตศักราชแล้วก็ back กลับ นะครับ ส่วนในหัวข้อถัดไปเรื่องของแบตเตอรี่เป็นการเช็คค่าไฟแบตเตอรี่ water temp เป็นการเช็คของในเรื่องของ อุณหภูมิของน้ำยาหล่อเย็น warning info นะครับ เมื่อเราเลือกได้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาเช็คใน โหมดต่างๆ ที่มันมีค้าง ต่างๆที่อยู่ในระบบนะครับ แล้วก็ back กลับนะครับ ทีนี้มาถึงตัว General นะครับ มาเลือกดูที่ General มีอะไรบ้างนะครับ การตั้งวันที่นะครับ ตั้งเดือนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ สมมุติเราตั้งวันที่ได้เรียบร้อยปุ๊บเรามาที่ เลือกวันที่ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถที่จะเลือกได้เป็น แบบ 24 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมงAM PM ก็ได้นะครับ แต่โดยมาตรฐานของเราก็จะเลือกเป็น 24 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาที่ unit นะครับ คลิกขวามาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้นะครับ เป็นการเช็คการตั้งว่าเป็นการใช้ในส่วนกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ถัดไปด้านขวานะครับ ทางด้าน temp ทางด้าน fuel con ครับ เราก็จะเลือกเป็นโหมดของกิโลเมตรต่อลิตร หรือลิตรต่อ 100 กิโลเมตร โดยมาตรฐานเข้าใจกันง่ายๆ คือกิโลเมตรต่อลิตร back กลับนะครับ ส่วนของภาษานะครับ อันนี้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าภาษาไทยเราไม่มีนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเมนูของ Restore Default นะครับ มันเป็นเรื่องของการเวลาเราตั้งค่าเสร็จเราจะกลับไปสู่โหมดของโรงงานนะครับบลูทูธสำหรับท่านที่ใช้ในส่วนของ Android นะครับ เมื่อหมดความจำเป็นเราก็จะกลับไปที่ หน้าจอปกติ มาที่ Display เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะครับ Display ในส่วนของรูปแบบของหน้าจอนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกตามค่ามาตรฐานที่โรงงานตั้งมาให้นะครับ Background นะครับ Background ก็จะเลือกเป็น อันนี้จะเป็น background เนาะ brightness ของ background
ความสว่างของหน้าจอ
ความสว่างนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ความสว่างนะครับ นะครับ ตามค่าตามความเข้ม นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ชอบบางคนก็ไม่ชอบแสงมันจะแยงตา เราก็จะเลือกเป็น auto นะครับ Background มาเลือกเป็นสีอย่างที่ตอนถ่ายทำตอนนี้เราเลือกเป็นสีดำเพื่อให้ชัดต่อการ ถ่ายทำนะครับ Forward Info นะครับ อันนี้เปลี่ยนรูปแบบของการ โชว์นะครับ นะครับ อันนี้เราจะเลือกตามค่ามาตรฐานนะครับ กลับไปที่ Favorite Switch นะครับ ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้เราเลือกมาที่ Fuel นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดมาไปให้เป็นสีเขียว cursor สีเขียว แล้วก็ back กลับนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Air temp เป็น อุณหภูมิภายนอก อันนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ นะครับ ทีนี้การเลือกเพื่อให้มันโชว์ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับหลายๆนายช่างหลายๆคน หรือว่าคนที่ PDI รถหลายๆคนนะครับ การเลือกเพื่อจะให้โชว์เป็นค่าของน้ำมัน เป็นการเซตค่าน้ำมันที่มันเป็นสเกลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาที่นะครับปุ่ม controller เหมือนเดิม เพื่อจะให้มาสู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาหาตรงเรื่องของรูปถังรูป
สัญลักษณ์ถังน้ำมันเชื้อเพลิง
สัญลักษณ์ของน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วเราก็เลือกมาที่ fuel นะครับ เลื่อน cursor มาที่ fuel นะครับ โอเค เราเลือกที่ fuel นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ back กลับ นะครับ back กลับ นะครับ พอ back กลับปุ๊บ ในหน้าจอตรงนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า หน้าจอที่มันเป็นสีส้มๆ มันจะยังไม่โชว์เป็นนะครับ มันจะยังไม่โชว์เป็น สเกลของน้ำมัน ซึ่ง เอ๊ะ ตรงนี้แล้วมันจะโชว์ อย่างไร บอกก่อนนะครับ ในรถรุ่นนี้ นะครับ ค่าของน้ำมันที่มันเป็นสำรองถังน้ำมันสำรองอยู่ที่ 1.75 ลิตร เพราะฉะนั้นเวลา PDI เวลาเติมน้ำมันเนี่ย ถ้าเราเติมต่ำกว่า 1.75 บางทีการแสดงผลต่างๆ มันจะ อาจจะไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงในที่นี้หมายถึงว่าไม่ให้เห็นทุกอย่างที่เราสามารถที่จะดูได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเติมน้ำมันอย่างน้อยๆ 2 ลิตรขึ้นไป นะครับ เมื่อเราเติมน้ำมันได้ตามปริมาณที่ต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะยังโชว์อยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับเนี่ยหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ยังโชว์อยู่ เพราะฉะนั้น รถต้องมีการวิ่งใช้งาน นะครับ ถึงตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อน เรามาต่อเนื่องกันครับ จากคลิปที่แล้ว ต่อไปนี้เมื่อนำรถไปวิ่งใช้งานปุ๊บเนี่ย หลังจากเราขับใช้งานตามปกติปุ๊บเนี่ย ระบบจะฟ้องหน้าจอจะบอกว่าน้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยเราสามารถจะขี่ได้อีกกี่กิโลเมตร นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเลข 46 เนี่ยจะเป็นการ นับเขาดาวนะครับยังไม่ขึ้นเป็นสเกลน้ำมันครับ เดี๋ยวจะรอดูว่าเราจะต้องเติมน้ำมันอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ขึ้นเป็นสเกลน้ำมันครับ ครับต่อเนื่องนะครับ
มาเดี๋ยวผมพ่นให้
ในหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่เราเอาไปวิ่งใช้งานนะครับ หน้าจอก็จะบอกว่า 46 แล้วเราก็จะเติมน้ำมันอีก 1 ลิตร ซึ่งหน้าจอก็จะบอกว่า ตาม range ของมันนะครับ range อยู่ที่ 98 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเพิ่มน้ำมันเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าดูในโหมดของ range นะครับ ก็จะเป็นแสดงเป็นกิโลเมตร ที่ใช้งานได้ แต่ถ้าเราปรับมาที่เป็น fuel มันก็ถึงจะขึ้นสเกล ในระดับน้ำมันเหมือนเกวัดน้ำมันทั่วไปนะครับ โดยสรุปก็คือว่า ถ้าเราเติมน้ำมันขณะที่ PDI เนี่ยนะครับ อย่างน้อยต้องเติมเกิน 1.75 ลิตร นะครับ เมื่อเกิน 1.75 เสร็จปุ๊บเนี่ย นำรถไปวิ่งใช้งาน มันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขและมาแปลงค่าเป็นสเกลให้เราเห็นตามภาพ โดยประมาณนี้ครับ